สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้อง มาเบิ่งน้ำครับ ฝนตกแป๊บเดียว น้ำป่าไหลหลากครับ ฝนตกแป๊บเดียวน้ำป่าไหลหลากเนี่ย สุดยอดเลยครับ ตกได้ตกดีครับ ทั้งบ้านผม ตกแป๊บเดียวครับเนี่ย ตกดีครับ น้ำป่าไหลหลากเลยเนี่ย นี่เป็นลานตากมันนะครับ ลานตากมันเก่าครับ สิพามาเบิ่งครับ ย่างมาเบิ่งเรื่อยๆ ลานตากมันเก่า ฝนตกแฮง น้ำไหลเบยครับ ตกประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละครับ ชั่วโมงหนึ่งได้อะครับ เบิ่งน้ำไหลครับ เบิ่งน้ำไหล สุดยอดเลยครับ นี่มันไหลลงมาแต่ป่ามันครับ น้ำเพิ่นไหลลงมาแต่ป่ามัน น้ำไหลลงมาแต่ป่ามัน เป็นทางน้ำไหลมาครับ พู้น ป่ามันเด้อครับ บ่แม่นคลองนะครับเนี่ย ป่ามันคักๆ บ่แม่นคลองครับ ป่ามันคักๆ บ่แม่นคลอง ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนเด้อครับ ที่เข้ามารับชมครับ พามาเบิ่งน้ำป่าไหลหลากครับ ไหลมาจากป่ามันข้างบนครับ แถวนั้นจะเป็นป่ามันครับ พู้นเทิงๆ พู้นนะ ท่วมอีกแล้วครับ ข้าวผมท่วมคือเก่านั่นละ ตกมาปีนี้ฝนดีคักครับ จักสิว่าแนวใด ภัยธรรมชาตินะครับเนาะ ภัยธรรมชาติ เดี๋ยวเพิ่นไหลมา เพิ่นไหลลงคลองครับ พุ้น ไหลลงคลอง ไหลลัดลานมันเก่าเลยครับเนี่ย ลานมันเก่า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณมากๆ เด้อเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคน ยังตกยังบ่หยุดอยู่ครับ ตกยังบ่หยุดอยู่ ยังตกไม่หยุดเลยนะครับ นี่โกดังเก่าครับ โกดังเก่า ขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ เพิ่นไหลมาแต่ป่ามันพุ้นนะครับ ตกแฮงครับ ตกแฮง โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ฟ้าฮ้องครับ พร้อมครับ มันไหลลงไปครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจที่บ่ลืมกันเข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากด้วยนะครับ บ้าน รัตน์.คนฟากชี Official นะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ